นะคะ ยาหยี thank you, thank you for you เขาบอกว่า Do you like China? เขาถามว่าชอบ China หรือเปล่าเหรอ Just now I think and I want to travel in China, Chinese, and I want to the eat something for Chinese food. มีอะไรวะ เดี๋ยว <laughs> I want เฮ้ย Chinese food มีอะไรบ้างยาไทย น้องแอลมอนรักพี่นะ ขอบคุณน้องแอลมอนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ฝากเยี่ยมด้วยนะคะ For I you are ต้องบอกว่า you are like what you like for the Thai food ยาหยี What do you like for Thai food? Just now for Thai food I like ส้มตำ and every food, <laughs> everything. <laughs> ทุกคนหนูพูดมั่วนะ ทุกคนอยู่กับหนูไปก่อนเพราะว่า หนูก็ปากไวไปหน่อย บางทีไม่รู้ว่าน่าจะมีคนฟังออกอะว่าหนูพูดมั่ว พูดอะไรก็คิดอะไรก็พูดไปก่อน ปากไวไปหน่อย คิดไม่ทัน